ไปทะเลเราจะไปตามหา ล็อบสเตอร์ ว้าว
Over there.
เราหา ล็อบสเตอร์ ที่ชายหาดไม่เจอ โอเคค่ะ เรามาถึงทะเลแล้วนะคะ แล้วก็ต้องซื้อ ticket ค่ะ ซื้อบัตร แต่เขาจะมาเป็นการ์ดแบบนี้ เอาไปหนึ่งอัน
อ๋อ
แค่เอาบัตรเสียบเข้าเครื่องตรงนี้ จึ๊บ แล้วก็เดินเข้ามาเลย คนละ 30,000 ดอง 30,000 ดองก็ประมาณ 50 บาท
50 บาทเหรอ
40 เท่าไหร่ 46 47 ลูกเรา is under 50
สวยใช่ไหม ที่นี่ห้องน้ำแล้วก็ที่นี่
อ๋อ อันนี้เหรอ
ไป over there ได้
Sitting over there. เคยดูไหม
ไม่ค่อยรู้ทุกคนที่นี่สวยโอ
Face โอเค
้
อันนี้บีม like this.
ทำไมอ่ะ
Actually can swim.
Be careful. You อันนี้ long so very tight.
เฮ้ยอันนี้ move อันนี้ move
<laughs>
ที่รักไปก่อน สวยไหม <laughs> สวยเหรอ
ว่ายน้ำได้
เข้าไปว่ายน้ำแล้ว
อืม Be careful.
ตรงไหนอะ
ที่รักอะไรก็ you are like
หนักมาก
<laughs>
บีมเหมือน monkey ไหม
ใช่
<laughs> ใจร้าย หน้าดำ โอป้าแค่ see your face เหรอ
Can see แต่ว่า little bit
หรอหน้าดำมาก
อืม แต่ว่าสวยใช่ไหม
สวยมาก
อืม
บีมคิดว่าเราต้องไปแล้ว
แต่ว่าทุกคนที่นี่ร้อนมากนะอ๋อจริงๆโอ้ ตายแล้วส่วน ไก่จงสุอ๋อ
ไก่ย่าง
จง สุยัง
จองซูย่าง
จงสุยังส่วนจงสุยัง สุดตายแล้ว
เราจะเป็นไก่ย่างแล้วป้าหัวเปียกหมดแล้วเนี่ย
โอ้ร้อนมากจริงๆอืม
ใช่ไหม
เอา
โอเค ดูวิวเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปกรุงเทพอะไปกรุงเทพทำไม จะไปคาเฟ่ซินเจ้า
ชินเจ้า อ๋อร้อน
ทุกคน
so
ถ้าใครที่มาบีมแนะนำว่าทาครีมกันแดดมาเยอะๆนะคะ ใช่ไหมต้อง sun cream ใช่ไหมถ้ามาที่นี่
อ่าต้องสังเกต
ถ้าไม่ใช้ sunblock นี่ โอ้โห
อ๋อ โอปาคิดว่าอันนี้ sunblock ไม่ได้หรอ
sunblock ไม่ได้
อ๋อ
50 PA บวกบวกบวก
อ๋อ so actually โอปาอยากไป คาเฟ่ มีแอร์
โอ้ตอนนี้เราไม่ได้ไปคาเฟ่เราจะไปตลาดใช่ไหม market
อ๋อไปนาลาตลาด
น้ำผลไม้ปั่นที่เวียดนามอร่อยมากทุกคน มันไม่ใช่แบบผลไม้กับน้ำแข็ง แต่มันคือเนื้อผลไม้แบบฉ่ำๆไม่อยากจะบรรยายอยู่ ถ้าวันนี้ได้ไปอ่ะจะไปถ่ายให้ดูเลย อร่อยมากเมื่อคืนไปกินกัน แต่ว่าไม่ได้พาทุกคนไปด้วย เพราะไม่ได้เอากล้องออกไป ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดแล้วนะคะทุกคน
<laughs> ทำไมพูดภาษาเกาหลีเก่งมาก
ทุกคน แม่ค้าที่นี่ก็คือพูดภาษาเกาหลีเก่งมาก เก่งมากๆ
ใช่เก่งมากมาก
บีมยังไม่รู้เลย พูดว่าอะไร แปลว่าอะไร
อ๋อที่นี่มี mango juice mango smoothie อร่อยนะ
กินไหมกินไหมไหลแดงเหรอ
เออ
ที่รักบีมรู้แล้วทำไมเขาพูดภาษาเกาหลีได้
อ๋อ
คนเกาหลีมาที่นี่เยอะมาก
ใช่
จริงๆอยากดื่มน้ำ
อ๋อทำไมไม่ พูดโอปาบอกอ่ะ
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอ้ยไป over there how to go
ทุกคนจะเข้าใจว่าบีมเป็นคนเวียดนาม ทุกคนจะพูดภาษาเวียดนามกับบีมแล้วก็จะพูดภาษาเกาห่ลีกับโอป้า
ใช
แต่
ทำไม
อยากจะบอกว่าฉันฟังไม่รู้เรื่อง
อือฮึ
Ah, no, no, you.
อ๋ออันนี้ pay already.
Already.
Ah,
This already
I pay already. I pay already.
finish.
okay.
Yeah, I finish.
อ่ะ
Oh, okay. Sorry.
<laughs>
Oh, sorry, sorry.
Yeah.
10 uman đồng.
โอเค
15만 동.
Okay.
<laughs> It's okay.
Sorry.
โอเค
It's okay, it's okay. <laughs> ทุกคนจริงๆที่นี่ถูกมากโลโก้ owner ใจดีมาก
เจ้าของใจดีมากที่นี่
อืม
ชื่อนี้นะคะ ชื่อไหน ชื่ออะไร คุณลุงคุณป้าน่ารักมาก
Okay, thank you.
Come on.
Thank you กาเมอบ๊ายบาย
Have a nice day. Yeah.
บ๊ายบาย
<laughs>
กาเมอ
Thank you. ที่นี่ everything ทุกคน with look around under 1,000
อ่ะ
อ๋อจริงๆถูกมาก
ไม่กล้าซื้อของเยอะเพราะว่าเราจะต้องเดินทางไปดาลัดแล้วก็ตอนที่นั่งเครื่องกลับเชียงใหม่อ่ะซื้อน้ำหนักกระเป๋าไว้แค่30กิโลขามานี่คือ20กิโลแล้วเต็มแล้วขากลับเพิ่มได้อีกแค่ประมาณ10กิโลแล้วเดี๋ยวบิมจะซื้อกระเป๋าเดินทางใหม่ด้วยมันเหมือนกันไปหมดเลยอ่ะงงตอนนี้เริ่มหลงแล้ว
แล้วก็ทุกคนคนเกาหลีบอกว่าที่นี่ outside แพงกว่าที่ inside
เอาไซส์ข้างนอกตรงนี้
อืม
ด้านนอกตรงนี้จะแพงกว่าด้านใน เพราะฉะนั้นอะเดินเข้ามานิดเดียว ก็ถึงด้านในแล้ว นี่ เหมือนเดจาวูไหม เมื่อกี้เราก็มาตรงนี้แหละ
Hello.
อันนี้
Hello.
เหรอ
I'm now in front of yeah, where?
อ๋ออ๋อ
Okay. <laughs> Okay.
พี่คิดว่าอ่ะทำไม like this ไทยอ๋อ maybe Grab บิมอยากบอกว่า Grab ที่นี่น่ารักทุกคนไม่เหมือนที่กรุงเทพ Grab ใจร้อนมาก
<laughs>
ไป
Correct.
ชินจัง
Ciao.
안녕하세요.
안녕하세요.
Hola cà phê hả?
Yeah, yes.
อะไรอะ
올라 카페.
Hola cà phê.
카페ชื่อโอลา
โอลา
Cà phê Hola.
โอลา โอลา
โอลาคาเฟ่
ทำไมมาเรียน
ไม่รู้ที่รักไปไม่ใช่บีมที่รักเป็นคนหา
À, Thái Lan hả? You're from? Thailand, you're from?
Yes, I from Thailand.
I'm Korean.
À, Korea.
Yeah.
Ah,
<laughs>
boyfriend and girlfriend.
No, we married.
Married.
Yes.
Yes.
Oh, yeah.
<laughs>
ระวังด้วย ว้าว ที่นี่คนเกาหลีมาเยอะๆ ถ้าใครอยากมาเที่ยวเวียดนามแล้วก็เจอโอปป้าคนเกาหลีมาที่นี่
ใช่ได้
ใช่ไหมหล่อไหมโต๊ะข้างๆหล่อไหม
ไม่หรอก โอปาโรที่สุด
โอปป้าติดเชื้อบีมอ่ะ โอปป้าติดเชื้อบีมแล้วอ่ะ
โอปาโรที่สุด
ทุกคนของบีมน่ากินมาก
มีไข่เค็มกับหมูหยองด้วย แล้วก็เค้กเขานุ่มมาก นุ่มมาก แล้วก็ตัวซอส มันไม่ใช่คาราเมลหวานๆนะมันเหมือนขนมปังหมูหยองน้ำสลัดโบราณบ้านเราอะ แต่ว่าอันเนี้ยใส่ไข่เค็มด้วย แล้วก็เค้กแป้งเค้กเขานุ่มมาก อร่อยเนาะ ที่นี่อร่อยเลยนะ อร่อย
อันยอง
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
โรเตมาเทค่ะ
ที่รัก
ฮะ
เอาให้ลูกสาว
น่ารัก ใช่ไหม
ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น3ชั้น3จะมีขนมเยอะมาก
อ่า
ที่นี่อาหารเกาหลี something from Korea
อ่าฮะ
something from Korea price similar Thailand ไหม
โอปป้าคิดว่าที่นี่ถูกกว่า
เหรอ
อ๋อที่นี่ถูกกว่าที่ไทย
อ๋อป้าบอกว่าที่นี่ถูกกว่า มีอาหารมีผลไม้ค่อนข้างใหญ่เลย
อ๋อ ใช่ แล้วก็ที่นี่มีอาหารเกาหลีเยอะมาก
มีอาหารเกาหลีเยอะมาก เพราะว่าลอตเต้มาร์ทมาจากเกาหลี
อ๋อ ใช่
ทุกคนเรากำลังจะไปนวด คุณลุงอยากนวดใช่ไหมคะคุณลุง
อ๋อ
คุณลุง
คุณหลง
คุณลุงอยากไปนวด
ไป ไม่
ทุกคน อยากจะบอกว่าที่เวียดนามอ่ะ การข้ามถนนอ่ะ ข้ามไปเลยเดี๋ยวรถโอ๊ยจุ๊ย ข้ามไปเลยเดี๋ยวรถจะหลบเราเอง
เนาะ
ถ้าเรารอให้เขาหยุดให้เราข้ามเราจะไม่ได้ข้ามเลย <laughs> ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ตรงทางม้าลายกดไฟข้ามถนนแล้วก็ตามเขาก็ไม่หยุด มันก็เป็นความท้าทายในชีวิตอย่างหนึ่ง
โอปป้าคิดว่านี่โอเค
โอเค เวียดนาม body อุ้ย but this with oil บิมไม่เอา with oil
อ่า She don't wanna oil.
This one oil, so we have Thai.
อ่า no oil อันนี้
Thai massage
อ่า
หอมมากเลยค่ะ ไม่รู้เป็นใบอะไร Good smell เนาะ
อือฮึ
หอมมาก
โอ้ที่รักอ่ะสกปรกที่รัก
เราจะนวด 90 นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินชายหาด เราจะไปตามหา ล็อบสเตอร์ ล็อบสเตอร์จะต้องเป็นของบีม 20 ตัว
ทุกคนตอนนี้นวดเสร็จแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ
สบายดีค่ะ Be careful.
สบายดีเหรอ
สบายดี
อืมง่วงนอนไหม
อ๋อ
sleep เยอะๆเลยที่รักอ่ะ นอนเยอะๆ like that
โอปป้าไม่ใช่ อะไรเด้ จริงเหรอโอปป้า อะไรเด้เหรอ
อืมอืมโอปป้า very deep sleep ว้า
อ๋อ ที่รัก
เขาอยู่กันเป็นกล่อง
อยากไปทะเลใช่ไหม
ใช
อ๋อโอเค
่ ไปทะเลเราจะไปตามหา lobster อยากชิมทุเรียนอ่ะ
โอปป้าไม่รู้นะจริงๆมีเหรอ
ไม่เป็นไรถ้าไม่มีค่อยกินที่ร้านอาหาร
ดีแล้วพี่สาม
แล้วถึงแล้ว
อันนี้ should come
ใช่ใช่ใช่วันนี้เราจะกินอีกใช่ไหม
อ่า
โอเค นี่นี่นี่ร้านนี้นะคะ
จริงๆอร่อย
ร้านนี้เลย อร่อยมากมะม่วงคือมะม่วงแบบมะม่วง
อร่อยมาก
วันนี้บีมจะกินมะม่วงเหมือนเดิม
อ๋อโอปป้าวันนี้อยากกิน มะม่วงมาก
เหรอ
อ๋อที่รักกินอะไรตัว
ไม่เอาบีมจะกินมะม่วง
อ๋อโอปป้ากินมะม่วงที่รักกินนะตัว
โอปป้าก็กินมะม่วงก็กินไปสิบีมก็อยากกินมะม่วงเหมือนกัน
โอปป้าอยากกินมะม่วง
ก็โอปป้าอยากกินมะม่วงบีมก็อยากกินมะม่วงก็กินคนละอัน
ที่รัก ที่รักอ๋อ
อะเราไม่ได้กินด้วยกัน
กิน กิน another อ๋อ กิน many many
ไม่บีม like if บีม love something บีม only one love like I love you
อ๋ออันนี้เปลี่ยนนะพิซซ่า
ไม่พูดไม่พอเปลี่ยนเรื่องอีก ว้าว
โอ้
ทุกค นสวยมาก
over there.
เราต้องเดินข้ามถนนแบบนี้เลยข้ามพร้อมกับรถเลย
ช้าช้า
ว้าว สวยมาก No, this cannot use อยู่บ้าเหรอ
จริงเหรอ พรุ่งนี้ไปที่นี่
โอ้ bird dance bird dance
อะไรอ่ะ
bird dance ดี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 เลยใช่ไหม
<laughs> โอ้ my god ทำไมดูเด็
สวยมากถ่ายรูป
โอปป้าคิดว่าโอปป้าต้องอันนี้ ไม่เป็นไร
ทำไมไม่ใส่ช็อต
อ่าใส่ ชอบดีกว่า
อยู่อะไรก็ไม่ปกติอ๋อ ทุกคน come on the beach อ๋อใครเขาใส่กางเกงยีนมา ดูดิเนี่ย เราจะไปที่นี่
พรุ่งนี้ครับ
ว้า
ไปซ้อมรีสอร์ทโอปป้าเคียวแต่ดีกว่า
ทุกคนไม่มี lobster ขายที่ชายหาดแล้วอ่ะ ทำไม
ที่นี่ไม่มี
ใครรู้บ้างว่าเขาหายไปไหนแล้ว
ไม่มี
ตอนนี้เราจะไปหาอะไรทานกันเนื่องจากว่า เราหา lobster ที่ชายหาดไม่เจอ
ตอนนี้หิวมาก
หิวมากเหรอ เราไม่ได้กินข้าวเที่ยงกันวันนี้ เพราะว่าบิมกินข้าวเช้าแบบจัดเต็มมากโอป้ากินนิดหน่อยไง
อ๋อชิคชิค <laughs> อันนี้อะไร
ชิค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 
โอ้ชิคกิ้นเหรอโอ้โอ้
ไก่เกาหลี
ลูกสาวอะไรอ่ะ
โอป้ากดไลค์ให้สิ่งนี้ คนอาหารมาครบแล้วค่ะ ซอสเขาฉ่ำมากจนแบบว่า บางที่อ่ะไก่เกาหลีถ้าเป็นน่องไก่เนี่ย ซอสไม่ฉ่ำพออ่ะเนื้อไก่ด้านในมันจะไม่ได้รับซอสแล้วมันจะไม่ค่อยอร่อยเพราะว่าข้างในก็เหมือนเป็นไก่ทอดธรรมดาใช่ไหมจะได้กินแค่ซอสข้างนอกแต่อันเนี้ย ซอสมันเข้มข้นมากจนเรากินเข้าไปจนถึงเนื้อข้างในแล้วไก่ชิ้นใหญ่มากนะ กัดเข้าไปถึงข้างในอะมันฉ่ำแบบ กลิ่นซอสยังอยู่ในปากอยู่เลยอะ โอป้าเลือกร้านอาหารเก่งมาก
อืม อร่อย
อิ่มแล้วค่ะทุกคนให้ทายว่ามื้อนี้เราหมดไปเท่าไหร่
อืม
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ทั้งหมด510,000ดงครับ
510,000 ดง
อือฮึ
ตีเป็นเงินไทย
750
ถูกมาก ใช่ไหม
จริงๆ จริงๆถูกมาก
โอ้โหคือเห็นราคาเราอึ้งเลย
อืมโอปป้าคิดว่าจริงๆที่นี่อร่อยมากแล้วก็ถูกมาก
โอ้ คือคิดว่าอย่างต่ำอ่ะมื้อนี้ต้องประมาณจริงๆมันต้องประมาณ minimum ต้อง1,500 บาท up ใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ว่าบิลมาคือ501,000 ดง
อ๋อใช่แล้วก็ดื่มไวน์นะ
หนึ่งแก้วแก้วเดียวเอง
<laughs> โอเควี จะไปโรงแรม
ไม่ จะไปกินสมูทตี้ก่อน
เมื่อวานสมูทตี้อร่อยมาก
สมูทตี้เมื่อวานอร่อยมากเมื่อกี้เถียงกันอยู่ว่าจะกินมะม่วงกันทั้งคู่เลยบิมก็จะกินมะม่วง
ที่รักดื่มมาโดโอปป้าดื่มมะม่วง
ทำไมอ่ะบิมชอบกินมะม่วงไง
โอเคปะ
อ้าวจ่ายเงินแล้วเหรอ
อ๋อ
ไม่มีเงินทอนเหรอ
อ๋ออ๋อ โอเคปะ
<laughs> บิมก็นั่งรอ ปะ มาแล้วค่ะทุกคนเราจะพาไปกินสมูทตี้อร่อย เพราะว่า
มะม่วงปั่นมะม่วงปั่น
โอป้าชอบพูดภาษาไทยกับคนต่างชาติเวลาเราไปต่างประเทศอย่างเงี้ย เนี่ยเดี๋ยววันนี้บิมจะถ่ายให้ดูเมื่อคืนไปซื้อน้ำปั่นแต่ว่าไม่ได้เอากล้องไปด้วยแล้วคือ เขาเอาน้ำมาให้โอป้าหันไปบอกขอบคุณนะครับ
มะม่วงปั่น อ่ามะม่วง มะม่วงสมูทตี้ Mango smoothie. Yeah.
เห็นเลย มันชอบพูดภาษาไทย ถ้ามาดึกๆหน่อยอ่ะ เรานั่งกินหน้าร้านเขาได้เลย เขาจะตั้งโต๊ะให้ แต่ตอนนี้ นั่งกินไม่ได้ ตามสไตล์ของเวียดนามนะคะ จะมีเก้าอี้เล็กๆอย่างนี้ แล้วก็มีโต๊ะเล็กๆ เขาจะนั่งกินแบบเหมือนตั้งแคมป์เลยด้านหน้า เขามาเริ่มมะม่วงเห็นเปล่า เขาน่าจะใส่หนึ่งลูก บิมคิดว่าหนึ่งลูกใช่ไหมมะม่วง
จริงๆอร่อยที่สุด โอปาโอปา in life really อร่อยที่สุด
อร่อยที่สุดในชีวิตของการกินมะม่วงสมูทตี้แล้วบีมด้วย
จริงๆ
บีมคิดว่า before บีมที่คาเฟ่
มาเร็ว
โอ้ thank you
Thank you กามอน
มาแล้ว cheers อ่ะอ่ะช่วยด้วยอันเน่
Cheers.
cheers
จริงๆอร่อยมาก
ดูสิมันเข้มข้นมากเลยนะ
จริงๆโอปาคิดว่าอันนี้ everything มะม่วงน้ำนิดหน่อยอ่ะ
อ๋อ เสียงแต่คือแบบ แต่เป็นเสียงดนตรีไปแล้วอะที่เวียดนามอะใช่ไหม
อ๋อ
ปี๊บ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  every time like this จริงๆ อิ่มมากวันนี้ บิมคิดว่ามาเที่ยวเวียดนาม ถูกกว่าเที่ยว somewhere in Thailand ใช่ มีคนแฟนคลับอยากรู้ we spend money เท่าไหร่ เพราะว่า if อยากมาต้องมี money เท่าไหร่ like that
อ๋อ
so later you tell to me like อันนี้เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่ like that เพราะว่า you list everything ใช่ไหม <sighs> โอเคทุกคนมาถึงโรงแรมแล้ว วันนี้เราจะลากันไปเพียงเท่านี้ แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวสวนน้ำนะคะ วันนี้เหนื่อยมาก แต่ใจสู้ที่รัก
จริงๆสวยใช่ไหม
Princess come back home ใช่ไหม